เทคนิคในวันนี้นะครับ เราจะเรียกว่า Dual light นะครับ เป็นเทคนิคที่ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งการแต่งภาพแบบ Dual light เนี่ย เป็นการแต่งภาพโดยการใช้สีของแสงนะครับ ที่เป็นสองสีเนี่ยตกกระทบเข้าตัวแบบนะครับ ในแบบของเรา ก็เอามาจาก Freepik นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยใช้ในการแต่งภาพใช้ในการแต่งรูปโปรไฟล์ แล้วก็ให้ mood ออกมาเท่ๆ เราไปดูวิธีกันเลยนะครับ เมื่อเราได้ภาพมาแล้วนะครับ ให้เราเปิดผ่าน Photoshop พอเราเปิดผ่าน Photoshop แล้วให้เรามา Copy อีก layer หนึ่งนะครับ Ctrl หรือ Command J พอเราได้เราก็ปิดตัวล่างไปนะครับ step ถัดมาให้ทุกคนมาที่เครื่องหมายยินหยางตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันนะ อ่ะ มีชื่อโผล่มาแล้วนะครับ Create New Fill or Adjustment Layer นะครับ ยาวซะด้วย อ่ะ ผิดๆถูกๆเรามาที่ Gradient Map นะครับ ตัวนี้อยู่บน Selective Color เมื่อคลิกแล้วนะครับ มันจะเป็นอีก layer หนึ่งโผล่เข้ามา layer นี้จะเป็นสีของผมจะเป็นสีม่วงๆชมพู แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นสีขาวดำ ซึ่งอันนี้ โอเค ขั้นตอนถัดมานะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวแถบสีตัวนี้ มันจะขึ้นตัว Gradient ที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนลากสีสลับกัน ถ้าใครสีดำอยู่ขวาให้ลากมาซ้ายนะครับ จะได้ภาพประมาณนี้ พอได้ภาพประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกสีที่เราอยากได้ ผมจะเลือกเป็นสี สีประมาณ ม่วงๆนี้แล้วกัน แนะนำว่าเป็นสีที่มันสว่าง ทีนี้พอเราได้สีที่เราต้องการแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ผมรอ โอเค ให้ทุกคนนะครับ เลื่อนแถบสีตัวนี้เข้ามาอีก เราจะได้ตัวแสงที่ที่มันสว่างขึ้นนะครับ สังเกตไหม ถ้าเลื่อนสีมาแล้ว มันจะสว่างขึ้น ทีนี้เราสามารถเลื่อน area ของการกระจาย gradient ได้ อ่า เห็นไหม ให้เราปรับประมาณนี้แล้วกันให้มันสว่างหน่อยนะครับ ไม่ให้มันมืดมาก บางคนที่ได้มาตอนแรกมันจะมืดประมาณนี้ใช่ปะให้ทุกคนอ่ะ ดึงไลท์ของมันขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเทคนิคนี้ถ้ายิ่งแสงมันจัดๆสีมันสดๆอ่ะ มันจะยิ่งสวย โอเค กดโอเคนะครับ step ถัดมาก็มาที่ยินหยางตัวเดิม กลับมาที่ gradient map เหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกตัวนี้ ทีนี้มันก็กลับมาเป็นขาวดำแล้ว ไม่รู้ว่า บางทีทำไมเป็นขาวดำ บางทีเป็นสีนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกัน ให้ double click นะครับ เหมือนเดิม หรือว่าคลิกทีเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่เวอร์ชัน ทีนี้เราจะมาเลือกสีที่สองกันนะครับ เหมือนเดิมครับ สลับ ลากดำกลับไป เอาขาวมาฝั่งนี้ สีที่สองอยากได้เป็นสีอะไรก็เลือกเหมือนเดิม ให้มันตัดกับสีคู่ที่เราเลือกเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ปรับครับ ปรับเหมือนเดิม ให้สีเหลืองมันจัดหน่อย สีเหลืองอันนี้ผมจะเป็นไฮไลท์ด้านนอก เพราะฉะนั้นผมจะให้มันจัดแบบจัดมากๆเลย โอเคครับ ประมาณนี้ก็ได้ แน่นอนว่ามันต้องเป็นสีที่ดูสว่างหน่อยนะครับ เพราะเป็นสีมืดๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยสวย ไม่ต่างกันมาก แล้วทีนี้นะครับ ขั้นตอนถัดมากดโอเค เพื่อนๆจะได้ layer gradient สองอัน นะครับ บนล่าง ไออันล่างอ่ะจะเป็นสี เมื่อกี้ผมใช้สีม่วง อันบนจะเป็นสีเหลืองนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย มาจิ้มที่ไออันขาวๆตัวนี้ จิ้มทีหนึ่งนะ ให้มันขึ้น selection ตรงนี้ แล้วกดใน Mac จะเป็น Command I ใน Windows จะเป็น Control I กด กดแล้วเพื่อนๆจะได้ไอ้ตรงนี้เป็นสีดำ อันนี้มันคือการ mark layer นะครับ ที่เราเคยใช้กันแหละ พอ mark แล้วอ่ะ มันจะเป็นการสีดำอ่ะ คือถมปิดนะครับ สีขาวอย่างตัวล่างเนี่ยก็คือเปิด เปิด layer ทั้งหมดนะครับ เปิด layer ทั้งหมดในที่นี้หมายถึงว่าเปิดการกระทำใน action ใน layer นั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวไม่ลงรายละเอียดมันจะยากไป ใครที่อยากไป search เพิ่มเติม search สามารถ search น่าจะ search mark layer ได้นะ เออ ประมาณนี้ครับ อ่ะ step ถัดมาของการทำ Dual light นะครับ ให้ทุกคนอ่ะมาจิ้มที่ไอ้ดำๆเนี่ยอีกทีหนึ่ง แล้วกดตัว B นะครับ หรือเป็นตัว brush นั่นเอง อันนี้ผมปรับไว้ เก้าร้อย ก็คลิกขวานะครับ ถ้าจะปรับไซส์มัน ผมปรับสัก สามร้อย แล้วก็ตัว opacity เนี่ย เพื่อนๆลองขยับดูก็ได้ ผมลองสัก ร้อยเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาแต่ง พอเราได้ตัว brush นะครับ สังเกต ตัวนี้เป็นสีขาว ให้ทุกคนมา ปาดเลย วิธีการปาดให้มันสวยนะครับ เออ ลืมบอกไปเลยว่าเทคนิคการทำ Dual light อะ ถ้าจะสวยได้อะ ภาพมันต้องเป็น hard light ก็คือแสงจะจัดแบบเนี้ย นะครับ ทีนี้ผมจะให้แสงที่มันเข้ามาจากทางด้านซ้ายเป็นสีเหลือง ก็ ก็เนี่ย ปาดเลย ปาดทำไฮไลท์ของเสื้อเขาได้เลยนะครับ ตามตะเข็บหน่อย อ่า แล้วก็ นี่ก็จะมีแสงเข้ามานะครับ แล้วตัวเสื้อตัวนี้ผมอาจจะ ให้มัน มันเป็นอ่อนๆหน่อย ก็ ก็ปรับ opacity อ่อนๆก็ได้ ขยายบรัชเพื่อให้มันฟุ้ง แล้วก็ค่อยๆตบเพื่อให้เหลืองมันเข้า ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอซูมออกให้ดูผลลัพธ์นะครับ โอเค เราก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากให้ แสงไฮไลท์เข้าตรงไหนตบตรงไหนนะครับ ก็ ก็ค่อยๆปาดค่อยๆถูก็ได้ ผมว่า เออขี้เกียจนั่งถูก็ก็นี่ก็ได้นะครับ โอเค ผมก็มองว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งรับแสง เดี๋ยว ถ้าจะแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขอ่ะ ให้ทุกคนเนี่ย flip ดำขึ้นมาแล้วก็ถูอีกทีหนึ่ง มันจะลบ action ที่เราเคยทำเนี่ยตรงนี้ผมว่าแสงมันจัดไปหน่อย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ สีที่เป็น Dual light ละ อันนี้คือวิธีที่ง่ายมาก แล้วก็แก้ไขง่ายมาก แก้ไขง่ายมากในที่นี้หมายถึงว่า ถ้าอยากจะแก้สีนะ ให้ทุกคนอ่ะ double click ที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาที่สีเดิม ปรับสีม่วงเป็นสีอื่นดูก็ได้ เผื่อเราอยากได้คู่สีที่มันแบบ สวยขึ้น นี่ก็ปรับได้ เออ สีนี้ก็ ก็ดูโอเคนะ ผมขอปรับเป็นสี สีประมาณนี้แล้วกัน ก็ดูเข้มๆขรึมๆเท่ๆ ส่วนสีเหลืองนะ เดี๋ยวลองปรับอีกทีนึง double click นะครับ คลิกตรงนี้ก่อน ถ้าจะปรับสี มันก็ให้ feel แบบ โปสเตอร์เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด อะไรประมาณนั้นนะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็ ก็เท่เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดปิดตาให้ดูนะครับ ว่า เดิมมันเป็นยังไง ผมเลือกทั้งสองอันกด Command G นะครับ ของผมเป็น Mac ถ้าเพื่อนๆเป็น Windows ก็ Control บางทีผมอาจจะลืมพูดไป ก็ให้เพื่อนๆลองลองกดดูแล้วกัน ถ้าบอกผมบอก Command ก็กด Control อะไรเงี้ย ถ้าเป็น Windows โอเค ผมจะลองปิด layer นี้ อ่า เห็นไหม เราก็จะได้ Dual light แบบเท่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่ะ อยากให้มันมีความ สีผิว ก็คือเก็บสีผิวไว้นิดนึง ก็ ก็ง่ายๆเลย พอกรุ๊ปมาแล้วก็ลอง opacity มันดูนะ มันก็จะให้ ให้เฉดที่ ที่ต่างกันออกไป ตามที่เราต้องการนะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ง่ายสุดแหละ หรือจะเปิด เปิดปิดบางอันก็ได้ อันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็เทคนิค Dual Light เนี่ย ถ้าผมสอนไม่เข้าใจก็สามารถไป search จาก keyword นี้ได้เลย Dual Light หลายช่องก็สอนนะครับ ซึ่งถ้าผมสอนเข้าใจแล้วก็ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเราด้วย แล้วก็ใครที่อยากให้สอนเทคนิค หรือว่า tutorial อื่นๆ ก็สามารถแนะนำเข้ามาในช่องของเราได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ